ค่ะ วันนี้ลูกค้าเข้ามารับบริการนวดนะคะ
เนี่ย เนี่ยไว้
ตอนที่มา ตอนแรกอะค่ะมีอาการยังไงบ้างนะคะ
ปวดเอว
ปวดเอว
ปวดเอวแล้วเวลายกขาแล้วมันลั่นลั่นข้างหลัง
อืมมันลั่นมันลั่นยังไงคะมันกึกกึกเหรอคะเหมือนเสียง เส้นเอ็นเรา
ใช่ใช่ใช่
ลั่นอ๋อค่ะแล้วตอนนี้เป็นไงคะลองยกขาแล้วเป็นไงคะ
ตอนนี้ยกแล้วไม่มีเสียงแล้วครับ
อ๋อไม่มีเสียง ค่ะ
บ่ได้ไปง่ายดอกบ่ได้นวดอยู่
อ๋อค่ะ ลอง ลองเดินดูไหมคะว่าเป็นอย่างไร
บ่ได้ไปง่ายดอกบ่ได้นวดอยู่
อืม ตอนที่เดินมาเนาะไม่
คือมันเดินแบบปกติมันจะปวด
อ่า
ปวด
มันจะปวดหลังใช่ไหมคะ
ปวดตึงๆตรงช่วงหลังช่วงกลางขา
ค่ะ
แต่ตอนนี้
ตอนนี้เป็นไงคะอาการ เบาขึ้นมากไหมคะ
เบาเบา
ค่ะ
มันยังไม่เจ็บเหมือนเดิม
แต่ตอนช่วงตวนที่นวดอ่ะมันจะรู้สึกเจ็บใช่ไหมคะ
เจ็บครับ
ค่ะแต่หลังจากนวดแล้วรู้สึกคลายเบาค่ะโอเคอาการดีอยู่เนาะคะเนาะค่ะขอบคุณนะคะ
ตอนนี้เบา